สวัสดีครับผมธนาค้าร่มรวยนะครับวันนี้ก็เข้ามาอีกครับ วันนี้ก็มา ลงสกรีนนะครับวันนี้ก็สกรีน1สี2จุดนะครับแล้วอยู่ข้างหลังด้วยนะอีกจุดหนึ่งตอนนี้สกรีนด้านหน้าก่อน ใช่ไหมฮะนี่ตัวนี้ เป็นลักษณะแบบนี้โลโก้นี้เลยครับลูกค้า confirm แบบแล้วก็สกรีนตัวนี้รู้สึกเท่าไหร่นะ EVA นะฮะ 100 ตัว
430 ตัว
แล้วก็ตัว12บาทกี่ตัว200ตัว แล้วตัวอะไรอีก ล่ม70บาทเลยเหรอเสื้อ เนี่ยตัวนี้สวยมาก ตัวนี้เป็นตัวถูกแต่ไม่ค่อย เนี่ยเป็นไงนะค่าสกรีนนี่อยู่ที่10บาทนะค่าบล็อก500นะ ต้องหมอลุก
มันเป็นตัวใหม่
ใคร
ตัวนี้เพิ่งมาเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวตัวเก่าเข้ามาข้างในนี่ดีกว่า งานสกรีนนะฮะ ก็สกรีนนะฮะนี่ฮะ เขาอยู่ที่10บาทนะครับค่าบล็อก500เดี๋ยวเราจะสกรีนอีกนะฮะ ตัวนี้นะฮะไอ้ตัวนั้นพี่รู้สึกว่าวางเอ้ยพังแล้วมั้ง พังแล้ว ฮะ พังแล้ว พังไหม
ถ้ามันแห้งเราไม่เป็นไร แต่ว่าตัวนั้นมันเพิ่งลงใหม่มันก็ช็อต
เนี่ยมันช็อตอ่ะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวต้องดูหน่อยมันช็อตหลายตัวเลย มันช็อตเนี่ยปิ๊ก เราเช็ดได้ไหม ฮะ เช็ดเอาไปเช็ดเลยเอาไปเช็ดด้วย แก้ได้ปะ พวกเนี้ย ลบออกไหมอ๋อ ก็ยังดี ลบออก มันช็อตอ่ะมันช็อตอ่ะ เอ๊ะพี่ว่าไปเอาโอ้โห
อันนี้ไม่ใช่โลโก้นี้ไง
ไอ้บิ๊กพี่ว่าไปให้คนซื้อไหมหนีบดีไหม โทรบอกเขาไป ไอ้บ้านโน้น นะฮะแล้วก็มีสินค้าพร้อมส่งตัวนี้เป็นงานสกรีนนะวันนี้เราคุยเรื่องงานด้วยโอ้แบบไลฟ์สดมันก็เป็นแบบนี้นะฮะ มันเริ่มต้นไม่ค่อยดีเวลาพูดก็จะเป็นอย่างเงี้ย ขัดไปหมดเลยผมเนี่ย นะเป็นไงฮะ ได้ไหมอย่างงี้ แก้ได้ไหม ออกไหม
พวกนี้จะเป็นงานสกรีนนะคะ
อ๋อ
ของโลโก้สโมสรใหญ่นะคะ แต่ว่าพอสีแห้งปุ๊บเนี่ย มันก็จะแห้ง มันก็จะเป็นสวยๆงามๆอย่างนี้เลยนะคะ
เอ้ยอย่างงี้ไม่ไหวนะต้องเอาน้ำไม้หนีบดีกว่ามั้งพี่ว่า
ใช่
นะฮะ มาดูข้างในนี่ดีกว่าอย่าไปดูนู้นเลย ตัวนี้ก็งานสกรีนเนี่ยพวกนี้แห้งหมดแล้ว
ใช่ค่ะแห้งค่ะ
แห้งหมดแล้วก็จะสวย เนี่ยแบบเนี้ยน่าแห้งหมดแล้ว ก็จะเป็นงานสกรีนที่ดีเห็นไหมฮะ ตัวนี้ก็10 บาทแต่เขาจะสกรีนข้างหลังด้วยน้องๆก็เลยต้องตากไว้อย่างนี้ก่อนแต่พวกนี้คือแห้งหมดแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ให้เขาดูเลยก็ได้ตัวนี้แห้งหมดเลยนะ แบบเยอะมากอ่ะเยอะมากอ่ะ คือแบบว่า ถ่ายแบบนี้เสร็จแล้วเราค่อยพับแต่ตอนนี้คือเดี๋ยวรออีกโลโก้หนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วก็สกรีนข้างหลัง
โลโก้พวกนี้เท่ากันน้องเลยจำเป็นต้องใช้บล็อกเดียวกันสกรีนออกมาก่อนนะคะ
ใช่ แต่ก็สวยนะสวยนะ
สวยค่ะสวยค่ะ
งานสวยอยู่นะ
ก็ชัดค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวบางก็สกรีนออกมาก็ชัดอยู่นะคะ
โอ้โหคม แบบคมเนาะ ตัวนี้ต้องใส่ถุงนะใส่ถุงอีกทีนึงนะไม่ใช่ไปอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ
มีถุงนะมีถุงนะ มีถุงอีก
ด้านเดียวก็สวยแล้วอันนี้สกรีนหน้าหลังเลยค่ะยังสวยเลย
สวยมากเขาก็ทุ่มเทนะกับการสกรีนโลโก้นะ สวยมากนะฮะตัวนี้ก็อยู่ที่10 บาทค่าบล็อก500ส่วนเสื้อฝนที่ผมใส่อยู่ก็50 บาทนะฮะ งานดีมีคุณภาพนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นอย่างเงี้ยดูครับ อย่างเงี้ยต้องออกมาข้างนอกหน่อยชัดๆนะดูท้องฟ้านะฮะวันนี้ก็เริ่มจัด มาแน่ฝน ปิวเปล่าถ้าปิวอย่าไปตากตรงนี้เลยน่าใช้ไม้แขวนไม่ได้เหรอ ไม่ได้ โอเคไม่เป็นไร ยังไงฮะสวยไหมบางทีเราก็ต้องสั่งอะไรสั่งงานตากไม่อยู่อะไรไม่อยู่คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้กับที่ธนาคารเลยนะช่องทางการติดต่อนะครับ 0891246230 และ 0824477555 เว็บไซต์ของเราก็ธนาคารร่ำรวย .com หรือธนาอาบรา .net หรือว่า tnasuna.com และอีก LINE แอดของเรานะครับสามารถสั่งซื้อได้ตลอดเวลา @t082447755 ผมธนาคารร่ำรวยนะอยู่ที่โรงสกรีนนะครับเดี๋ยวจะกลับไปที่ร้านนะโอเคครับผมมากครับสวัสดีครับ